โอ้ เกิดเหตุด่วนเหตุร้าย FC
ลุงกั้มล่ะ
โอ้หมาวิ่งตัดหน้ารถ เป็นไรอยู่บ่ ไม่เป็นไรนะ หมาตัดหน้าเอาลบลบลบทางเราก็ลบลบลบ
ได้อยู่ได้อยู่
ฮะ
อาจารย์มากกว่า
นี่นะ FC ทุกท่านก็เกิดเรื่องเหตุการณ์ที่ ไปก่อนเด้อ ครับผม เดี๋ยวไปหา
ไปหาหยัง
<laughs> ไปหาเหตุงานก่อน ขอบคุณหลายๆแวะมาซื้ออาหารการกินใน FC ทุกท่าน แล้วเมื่อกี้นี้ก็มีเหตุร้ายเหตุด่วนเกิด
ดูร่องรอย โอ้โห ดูร่องรอยดิ
เฮ้ย จะเกิดอีกจะเกิดเหตุด่วนอีกแล้ว นะเพราะว่า มีรถตัดน้ำหน้ามา
หมาตันรถ
หมาตัดหน้ารถเนาะ
รถล้มเลย
รถล้มเลย FC โอ้โห
มีแต่คนไม่เป็นไรมาก
แต่ไม่เป็นไรมากนะไม่เป็นไรมาก
แต่ว่ามีเห็นมีเลือดออกอยู่
เหรอ
ตรงขา
ตรงขาเหรอ
ใช่ข้างนอกฝั่ง
โอ้
อาจจะต้องเย็บ
นะ
ต้องเย็บ
เหตุร้ายเหตุด่วนแต่ก็ ไม่เป็นไรนะ FC ถือว่าฟาดเคราะห์
เอาด้านค้าเล็กน้อยก่อน
ต่อหน้าต่อตาเลย
แล้วครับต่อหน้าต่อตาเลยตกอกตกใจไหม
ตกใจนึก
โอ้
ว่าจะเป็นอะไรมากกว่านั้น
อ๋อ
ใช่กันนะผมหันหลังอยู่ผมยังเห็นเลย
ฮะ
เจ้าไหม
ผมยังเห็นเลย
หันหลังยังเห็น
ครับต่อหน้าต่อตา
ยังไงเนี่ย
ผมว่าน่าจะไม่มีใครเห็นนะรถบังหมด
ฮะ
หลังๆวันนี้พี่กัปตันมีตาหลังแล้วนะ
เหรอ เอา FC ตอนนี้เราก็กลับมา
เจสุกำลังจะกลับ
สู่บ้านของคุณยาย
จากร้านก๋วยเตี๋ยวเลยทุกคน
เพราะว่าเราจะมารับประทานอาหาร
จอดนี่เลยจอดกิน
นี่บ้านที่เรากินข้าวประจำเจ้าว่าที่ไหนนึงยายเด้อ ครับนะขอกินข้าวหน่อยได้ยายบอกกินโลดนะครับเพราะว่า เรามาประจำพี่น้อง
เอาของนะ
เอามาเอาถ้วยซ้ำหน้ามังกรกะละหมอกกะละมังมาพี่น้อง
ตอนมาถุงเดียว
ส้มตำมีกี่ถุงอ่ะมีพวกแก้วอ่ะ
มีถุงเดียว ส้มตำถุงเดียว
เบิร์ดแล้วป่ะ
ตกใจเลย
เอา FC ตอนนี้เราก็มาถึงที่กินข้าวแล้วฮะฝากคลิปไว้สั้นๆเท่านี้ส่วนคุณยายขอบคุณหลายๆเด้อที่ให้กินข้าว
กินข้าวด้วยกันครับยาย
เดี๋ยวมีแกทางนี้
ชูมือชูมือบ่กินน้ำกันบ่
สวัสดีครับ FC
บ่จ้าว่าตั้งเฮีย โอเค
นะคุณยายเจ้าของบ้านก็อนุเคราะห์นะสถานที่กินข้าวให้เราใน FC
นะเดี๋ยวฝากคลิปไว้เท่านี้ FC สวัสดีครับ
ขอบคุณมากๆนะขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งเด้อ